สวมชื่อสวมนามสกุลคนตาย ไม่ใช่แค่นั้น เลขบัตรประชาชน 13 หลัก ดันเป็นเลขเดียวกันอีก แล้วเงินบริจาคที่บอกว่าวัดจะไปไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย 9 บาท 10 บาท กลับไปโผล่เป็นสนามฟุตบอล 9 สนาม บนที่ดิน 200 ไร่หญ้ายังดี ค่าดูแลเดือนละเป็นแสน เรื่องนี้บอกเลยยิ่งกว่าละคร ยิ่งขุดยิ่งเจอแต่เรื่องเอ๊ะ แล้วไอ้ที่เอ๊ะเนี่ย มันจะไปสุดที่ไหน วันนี้ Top Hashtag จะขยี้ให้ฟัง
เอาละครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการผ้าเหลืองแบบชนิดที่ว่าไอ้เรื่องสีกา เรื่องยักยอกเงินวัดที่เคยได้ยินกันมาเนี่ยกลายเป็นเรื่องเด็กๆไปเลย ใช่ไหมน้องเนย
ใช่เลยค่ะพี่มาร์ค เคสนี้มันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบที่คนดูละครยังต้องร้องขอให้เขียนบทเพิ่มเลยค่ะ มันคือเรื่องราวของหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุ ที่ภาพจำของพวกเราคือ พระนักพัฒนาผู้เมตตาต่อผู้ป่วยโรคเอดส์แต่ภาพที่ปรากฏออกมาล่าสุดตอนนี้ มันหนังคนละม้วนเลยค่ะ
หนังคนละม้วนพี่ว่ามันยิ่งกว่านั้นนะน้องเนย มันคือการขโมยตัวตนกันเลยทีเดียว คุณผู้ฟังครับ ประเด็นแรกที่สังคมตั้งคำถามดัง ๆ เลยนะครับ คือชื่ออลงกตพลมุกเนี่ย มันไปตรงกับชื่อของข้าราชการท่านหนึ่ง ที่เสียชีวิตไปแล้ว แค่ชื่อนามสกุลซ้ำกันพี่ก็ว่าแปลกแล้วนะ แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นคืออะไรครับน้องเนย
ที่พีคไปกว่านั้นก็คือเลขบัตรประชาชน 13 หลักในใบสุทธิของหลวงพ่ออลงกตเนี่ย ดันไปตรงกันเป๊ะเป๊ะกับเลขบัตรของคุณอลงกตพลมุขข้าราชการผู้ล่วงลับคนนั้นค่ะ
โอ้โห คุณผู้ฟังครับ เลขบัตรประชาชน 13 หลักเนี่ยมันคืออัตลักษณ์บุคคล มันคือสิ่งที่ยืนยันว่าเราคือใคร มันซ้ำกันไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยในทางทะเบียนราษฎร์ ตอนแรกก็มีคนเอามาปกป้องนะ บอกว่าเอ้ย สมัยก่อนทะเบียนมันไม่ดี ชื่อซ้ำกันได้ แต่นี่มันเลข 13 หลักนะน้องเนย และที่มันเด็ดกว่านั้นคืออะไรครับ ลองเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อย
เด็ดกว่านั้นก็คือ พอมีคนลองเอาเลขบัตรประชาชนของคุณอลงกตที่เสียชีวิตไปแล้ว ไปลองโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ปรากฏว่าโอนได้ค่ะ แล้วเงินมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ เงินมันวิ่งเข้าไปที่บัญชีกองทุนอาทรประชานาถซึ่งเป็นบัญชีรับบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุเองเลยค่ะ
ชัดไหมล่ะครับคุณผู้ฟัง นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว มันคือคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่าทำไมต้องใช้ชื่อคนตายทำไมต้องสวมรอยเลขบัตรประชาชนของคนอื่น เรื่องนี้กรมการปกครองออกมายืนยันแล้วนะว่าเป็นคนละคนกัน ชื่อไม่ซ้ำ แต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ แล้วไอ้เลข 13 หลักบนใบสุทธิพระเนี่ยที่ใช้มาตั้งแต่บวชเนี่ยมันลอยมาจากไหนทำไมตอนจะทำบัตรประชาชนใหม่ ถึงไม่ยึดตามใบสุทธิ มันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า คุณผู้ฟังเลยครับ คิดว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะความผิดพลาดเพราะความตั้งใจ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะพี่มาร์คเรื่องตัวตนเนี่ยมันมีอีกชื่อโผล่มาด้วยค่ะ คุณกิติสิงหาปตออกมาให้ข้อมูลว่าหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเคยเป็นนักฟุตบอลทีมเยาวชนของจังหวัดขอนแก่นมาก่อนตอนปี 2519 แต่ตอนนั้นนะคะ ท่านใช้ชื่อว่าเกรียงไกรเพชรแก้วค่ะ
อ่ะ ไปกันใหญ่อลงกตเกรียงไกร ตกลงและตัวตนที่แท้จริงคือใครกันแน่ เรื่องนี้มันทำให้สังคมอดคิดไม่ได้นะน้องเนย ว่าการที่คนคนหนึ่งต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวตนขนาดเนี้ยเขากำลังหนีอะไรอยู่หรือเปล่า มีคดีเก่าติดตัวไหม หรือประวัติตัวตนในอดีตมันเคยทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเอาไว้ จริงหรือไม่อย่างไร อันนี้ต้องรอการพิสูจน์กันต่อไป
ประเด็นเรื่องการศึกษาก็เป็นอีกเรื่องที่ถูกขุดขึ้นมาค่ะพี่มาร์ค แต่ก่อนเนี่ยศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลายคนบริจาคเงินให้วัดเพราะเข้าใจมาตลอดว่าหลวงพ่อเป็นรุ่นพี่ที่จบจากม.เกษตร แต่ล่าสุดก็เพิ่งมารู้ความจริงพร้อม ๆ กับคนทั้งประเทศว่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่เกษตรนะ โรงเรียนเทพศิรินทร์อีก โอ้โห อันนี้หนักเลย เขามีป้ายชื่อของหลวงพ่ออลงกตเนี่ย ติดอยู่ที่หอเกียรติยศของสมาคมนักเรียนเก่าเลยนะ แต่พอเรื่องแดงขึ้นมา สมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ก็ต้องรีบไปปลดป้ายออกแทบไม่ทัน พร้อมกับออกแถลงการว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธเลยว่าตัวเองไม่ได้จบจากที่นี่ ก็เลยทำให้ทางสมาคมหลงเชื่อมาโดยตลอด
เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างนะคะ ชาวเน็ตบางคนคอมเมนต์ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าแค่ศีล5ข้อแรกเรื่องมุสาวาทา ก็ไม่รอดแล้วค่ะ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชน มันซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนไปหมดแบบนี้ทำไมไม่ใช้ชื่อตัวเองจริง ๆ ประเด็นนี้น่าคิดมากค่ะ
ใช่ น่าคิดมาก แล้วพอเรื่องตัวตนมันโป๊ะแตก เรื่องที่ตามมาติดๆเลยก็คือเรื่องเงินครับคุณผู้ฟัง เงินบริจาคที่ญาติโยมทั่วประเทศโอนให้ด้วยความศรัทธา ด้วยความสงสารผู้ป่วย แต่ภาพที่ออกมาในช่วง 4-5 ปีหลังเนี่ยมันย้อนแย้งสิ้นดี ด้านหนึ่งวัดประกาศตลอดว่า วัดไปไม่ไหวแล้ว วัดต้องปิดตัวลงแล้ว ขอเงินบริจาคคนละ 9 บาท 10 บาท แต่ภาพอีกด้านที่ปรากฏออกมาคืออะไรครับน้องเนย
อีกด้านคือภาพของใจฟ้า Academy ค่ะ เป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลเยาวชนที่ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ มีสนามฟุตบอลมาตรฐานถึง 9 สนามบนพื้นที่กว่า 200 ไร่ ใช้หญ้าเกรดพรีเมียมอย่างดีที่มีค่าดูแลตกเดือนละเกือบ 100,000 บาทเลยนะคะ ยังไม่รวมโรงแรมแล้วก็ที่พักรับรองที่ดูหรูหราอีกค่ะ
โอ้โห คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ สนามฟุตบอล 9 สนาม โรงแรม ที่พักสุดหรู ในขณะที่วัดบอกว่าไม่มีเงินจะปิดตัวลงแล้ว คำถามคือเงินจากไหน เงินบริจาคที่ญาติโยมเขาตั้งใจจะให้ไปดูแลผู้ป่วย มันถูกนำมาใช้สร้างอาณาจักรแบบนี้ใช่หรือไม่ จริงหรือไม่อย่างไร เรื่องนี้มันเป็นคำถามที่ดังกระหึ่มไปทั้งโซเชียลเลยนะ
มีข้อมูลเบื้องต้นยืนยันออกมานะคะว่า Academy แห่งนี้เนี่ยได้มีการเบิกเงินจากวัดไปใช้สัปดาห์ละประมาณ 100,000 บาท เพื่อเป็นค่าอาหารให้กับนักฟุตบอลเยาวชนค่ะ
สัปดาห์ละแสน เดือนหนึ่งก็400,000นี่ยังไม่รวมค่าดูแลสนามค่าจิปาถะอื่นๆนะครับ แล้วภาพที่คนเห็นคืออะไร คือการเอาผู้ป่วยมาเป็นเหมือนเครื่องมือในการหาเงินหรือเปล่า ทนายรณรงค์แก้วเพชรกับเขาพูดแรงนะ แต่พี่ว่ามันตรง เขาบอกว่าหลอกชาวบ้านให้เข้าไปทำบุญ โดยเอาคนป่วยโรคเอดส์ไปหลอก เหมือนเอาหมาโดนรถชนไปเลี้ยงในวัดให้คนสงสารน่ะ นี่มันคือการฉ้อโกงประชาชน คุณผู้ฟังที่เคยบริจาคเงินให้วัดพอได้ยินแบบนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างครับ เจ็บปวดไหม ผิดหวังไหม คอมเมนต์บอกความรู้สึกกันหน่อย
หลายคนบอกว่าเคสนี้มันหนักหนาสาหัสกว่าทุกเคสที่เคยมีมาเลยนะคะ หนักกว่าเรื่องสีกากับพระวัดดัง ๆ หรือว่าเรื่องถิดกับสีกา เพราะนี่มันคือการทำลายศรัทธาของมหาชนในวงกว้าง เหมือนคือการใช้ความน่าสงสารของผู้ป่วย เป็นเครื่องมือ อย่างที่มีการขุดคุ้ยกันว่า มีการสั่งให้ทีมแพทย์หยุดให้ยาต้านไวรัสกับผู้ป่วย เพื่อจะนำผู้ป่วยมาถ่ายทำหนัง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือโหดร้ายมากนะคะ
มันเกินคำว่าโหดร้ายไปแล้วน้องเนย มันคือการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระไม่ควรทำที่สุด อาจารย์หลายท่านก็ออกมาแสดงความเห็นนะ อย่างอาจารย์จตุรงค์ก็ตั้งคำถามเลยว่า การที่พระภิกษุขโมยอัตลักษณ์ หรือขโมยตัวตน สวมชื่อของผู้อื่น แบบนี้มันจะอาบัติถึงขั้นปาราชิกไหม ส่วนอาจารย์ตรินโพธิรักษ์นี่มาแบบดุๆเลยบอกว่า เป็นใครไม่รู้แหละ รู้แต่ต้องติดคุก อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
ตอนนี้ทางตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ ซึ่งทนายรณรงค์ก็มองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะจบแค่การลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส แต่มันต้องจบด้วยการมีคนติดคุก แล้วท่านใช้คำว่าติดคุกเป็นร้อยปีเลยนะคะ เพราะมันมีเรื่องการโอนเงินของวัดไปให้สีกาด้วย ซึ่งถ้าผิดจริงเนี่ย กรรมมันเยอะมาก โอนหนึ่งครั้งก็นับหนึ่งกรรม ถ้าโอนเป็นร้อยเป็นพันครั้ง โทษมันก็คูณเข้าไปค่ะ
ใช่ ไอ้พวกนี้ต้องเอาให้ถึงที่สุด ถือว่าเป็นการชำระสะสางพระพุทธศาสนาให้สะอาด พี่เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ฟังหลายคนคงมีคำถามเต็มหัวไปหมดละ ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ยิ่งขุดมันยิ่งเจอแต่เรื่องแปลกๆ ปริศนามันเยอะแยะไปหมด เรื่องนี้มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของสังคมไทยเลยนะ ว่าศรัทธาที่เราเคยมอบให้ใครคนใดคนหนึ่ง บางครั้งมันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากเรื่องลวงโลกทั้งหมดก็ได้
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องช่วยกันจับตาดูต่อไปว่าบทสรุปของมหากาพย์นี้จะลงเอยอย่างไรค่ะ
ถูกต้องทั้งเรื่องการสวมรอยตัวตน การใช้เงินบริจาคที่อาจจะผิดวัตถุประสงค์ และการใช้ผู้ป่วยเป็นเครื่องมือ คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าปมไหนในเรื่องนี้ที่มันเลวร้ายและทำลายศรัทธามากที่สุด และคุณคิดว่าเบื้องหลังการสร้างเรื่องราวลวงโลกทั้งหมดเนี้ยมันมีจุดประสงค์อะไรซ่อนอยู่กันแน่ พิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับ และถ้าคุณชอบการพูดคุยที่ขุดลึกขยี้ทุกประเด็นร้อนแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Top Hashtag ของเราไว้ด้วยนะครับ
ติดตามดราม่าร้อนแฮชแท็กฮิตได้ที่ Top Hashtag